สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจนเทิร์น Channel จ้า มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวแลงกันเนาะจ้าเนาะ แลงวันที่ 5 พฤษภาคม เฮามากินข้าวแลงนำกันเนาะจ้าเนาะ ด้วยการแกงสายบัว ใส่ปลานิล แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันจ้า มาค่ะ เก็บสายบัวกันจ้ะ เก็บสายบัวกันนะจ๊ะ อยู่ที่ ยามมื้อแลงมันก็จะหุบลงสิล่ะ เก็บสายบัวไปแกงก่อน วันนี้จะแกงสายบัว บ่ต้องไปลงห้วยลงหนองยากค่ะ แกงสายบัวบ้านเจิ้นเลยนะจ๊ะ หาอีกก่อน เอา หยิบลงมีปะ มีอีกปะ โอเค เอาละ ส่ำนี้ก็พอละ เดือดพอประมาณ สายบัวลงจ้ะ เอา เหี่ยยกไปยังก่อนล่ะ เอ้า เอาบัง เป็นอันเสร็จพิธี ไปกินกันจ้ะ มันจะเป็นสีแหล่ๆ สิล่ะค่ะ แกงสายบัว แกงสายบัว แซ่บ ส้มอำลำค่ะพี่น้อง ส้มอำลำ เพราะว่าเฮาใส่ยอดมะขามนำเนาะ ใหญ่ ยอดใหญ่ อันที่จริงก็แกงใส่ปลาค่อพุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่มีปลาค่อเนาะ มา สายบัว แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่มาเด้อค่ะพี่น้อง สายบัวกับปลูกเอง ปลูกเอง บ่กล้าไปลงน้ำอีกแล้ว จักสิไปหาไส หนองเขาเจ้าก็ย่านเขาเจ้าแพง ตอนเธอมาปลูกใหม่ๆ น่ะ โอ้ย ว่าแม่นลาวสิบ่ยั่ง เพราะว่าเฮาอัน มันแห้งเนาะ เอาฮากลาวมา เอาเหง้าลาวมา ลาวก็อยากตายแล้ว พอเอามาใส่น้ำ ป๊าด งามว่าซั่น งามคักงามแน่ งามแท้งามว่า แซ่บ ขอประทานอภัย บ้านเจินกินแต่ข้าวเจ้า <laughs> บ่เคยกินข้าวเหนียว ม่วนเข้าไปนำกันโลด ช่วงนี้ช่วงโควิดระบาด บ่ให้ไปกินข้าวนอกบ้าน เฮ็ดกินเอาเองอยู่นี่ล่ะ ก็เลยลงไปซุมไปแซวนำหมู่ บ่แม่นหยังดอก ย้านนั่งเลยเถิด นั่งคุยไปคุยมามันเพลินเนาะ เนี่ยมันเลยเวลาขึ้นมาบ่ได้ ยากอีก บักพริกก็ปลูกเอง บักขามก็ริมด้วย ใบบักขามก็ริมด้วย ผักอีตู่ ตะไคร้ มีหมดแล้วจ้ะ อยู่บ้านเจิน สมุนไพรต่างๆ มีหมดทุกอย่าง อิหยังก่อนล่ะ นอนหยังก่อนละลืม สิตัดถิ่มนะ มันตัดถิ่ม แล้วยาวแล้วสูง เฮาก็ต้องตัดทอนลง ตัดทอนลงให้มันป่งขึ้นใหม่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ป่งเนาะ บ่ทันได้ป่ง ก็เลยบ่เป็นหยัง เอาใส่ใบมะขามแทนก็ได้ มีคือกัน ได้มาพอดีแกง สำหรับแกงกิน บ่แม่นแกงขายเนาะค่ะ ขึ้นมาสี่ห้าดอกก็พอดีแกงกิน พอดีแกงกิน บ่แม่นว่าสิปลูกขาย แกงแบบลาวๆ คักๆๆ ค่ะพี่น้อง เคยกินแต่น้อยๆ พุ้น มาอยู่บ้านอันนี้บ่ค่อยได้กิน เพราะว่ามันบ่มีหนอง เพิ่นเอามาขาย สมัยแต่มีพ่อแม่เพิ่นก็ค่ายาก ทำมาหากินเนาะ บ่ได้มีเวลาว่างเฮ็ดอาหารให้กินแบบนี้ ก็บ่ค่อยได้กิน โอ้ย มันก็จะวางซ้อนเลยล่ะพี่น้อง คักหลายนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชม ผู้ที่ให้กำลังใจ ผู้ที่เป็นกำลังใจเสมอมา ขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมนะคะ ติดตามในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณ ขอบพระคุณผู้ที่ชม ขอบพระคุณทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ